ถ้าใครเคยดูหนังเนี่ยจะเห็นบ่อยๆ เลยใช่ไหมครับ ฉากที่แฮกเกอร์นั่งอยู่หน้าจอคอมสีดำๆเขียวๆ พิมพ์โค้ดอะไรก็ไม่รู้ยึกยือยึกยือ แป๊บเดียว ปึ้ง เจาะเข้าระบบ Wi-Fi ได้เฉยเลย แต่คำถามก็คือในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไงกันแน่ ใช่ครับ คำถามก็คือว่า แล้วไอ้กระบวนการจริงๆเนี่ยที่คนเขาใช้เจาะระบบ Wi-Fi กันเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไง มันต่างจากที่เราเห็นในหนังมากน้อยแค่ไหนกันเชียว ไอ้ภาพที่เราเห็นในหนังนะครับ มันคือฝั่งซ้ายเลย คลิกปุ๊บ แฮ็กได้ปั๊บ มีโปรแกรมวิเศษที่เดารหัสได้ทันที แต่ในความเป็นจริงอะล่ะครับ โอ้โห มันคือฝั่งขวาล้วนๆเลย มันคือกระบวนการที่ต้องใช้ความอดทนสูงมากครับ ต้องค่อยๆ ดักจับข้อมูล แล้วเอาข้อมูลนั้นมาวิเคราะห์ ไม่ใช่การเดาสุ่มไปเรื่อยเปื่อยแน่นอน ทีนี้เครื่องมือที่คนมักจะพูดถึงกันบ่อยๆ ก็คือเจ้าตัวนี้แหละครับ Aircrack-ng ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่า มันไม่ใช่โปรแกรมแฮ็กแบบสำเร็จรูป แต่มันคือชุดเครื่องมือที่ผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัย เข้าไว้ใช้ตรวจสอบ หรือ audit เครือข่าย Wi-Fi ของตัวเอง เพื่อหาว่ามีช่องโหว่ตรงไหน และจะเสริมเกราะให้แข็งแกร่งขึ้นได้ยังไง และนี่คือเรื่องที่ต้องย้ำกันตัวโตๆเลยนะครับ การใช้เครื่องมือชุดนี้เนี่ยมันต้องอยู่บนพื้นฐานของจริยธรรมเท่านั้น คือต้องใช้กับเครือข่ายที่เราได้รับอนุญาตให้ทดสอบได้จริง ๆ อย่างเช่น เครือข่ายของบริษัทตัวเอง เพื่อทดสอบความปลอดภัย หรือใช้ในห้องแลบเพื่อการเรียนรู้ ย้ำนะครับว่าไม่ใช่เอาไปใช้แกล้งคนอื่น หรือทำอะไรผิดกฎหมายเด็ดขาด โอเคครับ งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ากว่าจะแฮ็ก Wi-Fi ได้สักอันเนี่ย มันมีขั้นตอนที่เป็นระบบระเบียบยังไงบ้าง หลักๆ เลยนะครับ กระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันจะถูกแบ่งออกเป็น 4 สเต็ปง่ายๆ ก็คือ เริ่มจากตั้งโหมดตรวจจับก่อน จากนั้นก็สแกนหาเป้าหมาย พอเจอเป้าหมายแล้วก็ดักจับข้อมูลชิ้นสำคัญ และสุดท้ายคือนำข้อมูลที่ได้มาถอดรหัส เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันทีละสเต็ปเลยครับ สเต็ปแรกสุดเลยคือการเปลี่ยนโหมดการทำงานของการ์ด Wi-Fi ในเครื่องเราครับ พูดง่ายๆก็คือเปลี่ยนจากการ์ด Wi-Fi ธรรมดาธรรมดาที่คอยรับส่งข้อมูล ให้กลายเป็นเหมือนหูทิพย์ครับ คือนั่งฟังอย่างเดียวเลยว่า มีข้อมูลอะไรวิ่งผ่านไปผ่านมาในอากาศบ้าง โดยที่เราไม่ต้องเชื่อมต่อกับเครือข่ายไหนๆเลย พอเรามีหูทิพย์แล้ว ขั้นตอนต่อมาก็คือการสแกนครับ เพื่อดูว่ารอบๆตัวเราเนี่ยมี Wi-Fi ของใครเปิดอยู่บ้าง แต่ละอันชื่ออะไร ใช้การเข้ารหัสแบบไหน มีอุปกรณ์อะไรกำลังเชื่อมต่ออยู่ ข้อมูลทั้งหมดนี้เนี่ยโคตรสำคัญเลยครับ เพราะมันเหมือนการสเก็ตภาพสนามรบก่อนที่เราจะลงมือทำอะไรต่อไป มาถึงสเต็ปที่เรียกว่าเป็นหัวใจของการเจาะระบบ Wi-Fi ยุคใหม่เลยก็ว่าได้ครับ นั่นคือการดักจับข้อมูลก้อนหนึ่งที่เรียกว่า four-way handshake ถ้าจะอธิบายง่ายๆ มันคือ ข้อมูลที่โทรศัพท์ของเราคุยกับเราเตอร์ตอนที่กำลังจะต่อ Wi-Fi นั่นแหละครับ เป็นการยืนยันตัวตนกันและกัน ใช่ครับ ไอ้เจ้า handshake นี่แหละ คือตั๋วทองคำของจริงเลย เพราะมันเป็นข้อมูลชิ้นเดียวที่เราต้องการเพื่อเอาไปถอดรหัสในขั้นตอนสุดท้าย ถ้าเก็บเจ้านี่มาไม่ได้นะ ที่ทำมาทั้งหมดก็แทบจะสูญเปล่าเลยครับ ซึ่งบางทีเนี่ยแฮกเกอร์อาจจะต้องใช้เทคนิคบังคับให้อุปกรณ์ของเป้าหมายหลุดจาก Wi-Fi ไปแป๊บหนึ่งเพื่อดักจับข้อมูล handshake ตอนที่มันพยายามจะเชื่อมต่อกลับเข้ามาใหม่เนี่ยนะครับ และแล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายครับ พอเราได้ไฟล์ handshake มาแล้วเนี่ย ที่เหลือคือเกมออฟไลน์ล้วนๆเลยครับ เราจะเอาไฟล์นั้นมาเทียบกับ list รหัสผ่านหรือที่เรียกว่า word list ที่เราเตรียมไว้คำต่อคำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอคำที่ตรงกัน นี่ไม่ใช่การเดาสุ่มนะครับ แต่เป็นการโจมตีแบบพจนานุกรม ซึ่งจะเร็วหรือช้าก็ขึ้นอยู่กับคอมพิวเตอร์ของเรา และที่สำคัญที่สุดคือ รหัสผ่านของเป้าหมายมันยากหรือง่ายแค่ไหน อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกเลยครับว่า Aircrack-ng เนี่ยมันไม่ได้มาเดี่ยวๆนะครับ แต่มันเป็นเหมือนกล่องเครื่องมือที่มีอุปกรณ์หลายชิ้นทำงานร่วมกัน เรามาดูกันดีกว่าครับว่าแต่ละชิ้นมันทำหน้าที่อะไร ดูตามตารางนี้ก็จะเห็นภาพเลยครับว่ามันทำงานกันเป็นทีมเวิร์กขนาดไหน เริ่มจากใช้ Airmon NG เพื่อเปิดโหมดหูทิพย์ จากนั้นใช้ Airodump NG เพื่อสแกนหาเป้าหมายและดักจับข้อมูล บางทีอาจจะต้องใช้ Airbpay NG ช่วยส่งสัญญาณไปก่อกวนเพื่อเก็บ handshake ให้ได้ และสุดท้ายก็ใช้ Aircrack-ng เป็นพระเอกในการถอดรหัส เห็นไหมครับว่าแต่ละตัวมีหน้าที่ของมันชัดเจน พอฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย มันน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย แต่ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งนะครับ นี่แหละคือเครื่องมือชั้นดีที่คนทำงานด้าน Cyber Security เขาใช้เพื่อปกป้องระบบเลย หลักการมันง่ายมากครับ คือเราต้องคิดเหมือนแฮกเกอร์เพื่อที่จะป้องกันได้ดีกว่าแฮกเกอร์ ผู้เชี่ยวชาญก็จะใช้เครื่องมือพวกนี้แหละครับ มาลองเจาะระบบของตัวเองดู เพื่อหาว่ารหัสผ่านที่ตั้งไว้อ่อนแอไปหรือเปล่า มีช่องโหว่ตรงไหนไหม เป็นการชิงลงมือก่อนเพื่ออุดรอยรั่วทั้งหมด ก่อนที่ผู้ไม่หวังดีตัวจริงจะมาเจอ และแน่นอนครับ พอเรารู้ว่าเขาโจมตีกันยังไง การป้องกันมันก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเราจะสร้างป้อมปราการให้ Wi-Fi ของเราอย่างไงได้บ้าง นี่คือ list ง่ายๆ ที่ทำตามได้เลยครับ แล้วรับรองว่าปลอดภัยขึ้นเยอะ 1. คือใช้มาตรฐานความปลอดภัยใหม่ล่าสุดอย่าง WPA3 ถ้าอุปกรณ์รองรับ 2. คือตั้งรหัสผ่านให้มันยากๆ ซับซ้อนเข้าไว้ อย่าใช้คำที่หาเจอได้ในพจนานุกรม 3. คือปิดฟังก์ชัน WPS ซะ เพราะมันเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่อาจโดนโจมตีได้ และสุดท้ายถ้าเป็นเครือข่ายในองค์กรก็ควรใช้ระบบยืนยันตัวตนที่มัน advance ขึ้นไปอีกครับ ส่วนเรื่องรหัสผ่านจำเลขนี้ไว้ให้ขึ้นใจเลยครับ 16 อย่างน้อยที่สุดคือ 16 ตัวอักษรที่มีทั้งตัวพิมพ์เล็ก พิมพ์ใหญ่ ตัวเลข แล้วก็สัญลักษณ์พิเศษปนกันไป แค่นี้ก็ทำให้การโจมตีแบบพจนานุกรมมันยากขึ้นแบบมหาศาลแล้วครับ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันเล่น ๆ ครับว่า พอได้เห็นกระบวนการทั้งหมดแล้ว จะเห็นว่าต่อให้เราใช้ระบบเข้ารหัส หรือตัวล็อกประตูที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอย่าง WPA3 ก็ตาม แต่ถ้าเราดันใช้กุญแจ หรือก็คือรหัสผ่านที่มันง่ายมากๆ ป้อมปราการของเรามันก็พังลงมาได้ง่าย ๆ อยู่ดี เพราะสุดท้ายแล้ว ความปลอดภัยที่แท้จริงของเครือข่าย มันไม่ได้อยู่ที่ตัวล็อกอย่างเดียว แต่มันอยู่ที่กุญแจ หรือก็คือรหัสผ่านของเรานี่แหละครับ